สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูก้อนนะคะ สัปดาห์นี้ก็มาทบทวน PLC เหมือนเดิมจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ จากที่คุณครูก็ตรวจใบงานมาเมื่อเช้านี้นะคะ หลายคนเด็กๆหลายคนยังไม่ได้วาดรูปด้านหลังจากพยัญชนะให้นะคะ สัปดาห์นี้ก็คุณครูก็จะมาทบทวนเหมือนเดิมนะคะ คือคัดตามรอยปะแล้วก็วาดรูประบายสีภาพพยัญชนะไทยในขั้นที่สี่และขั้นที่ห้านะคะ โดยเด็กๆคัดตามรอยปะตอเต่านะคะ จนถึงพยัญชนะฮอนกฮูก จนถึงพยัญชนะฮอนกฮูกนะคะ เวลาคัดรอย รอยประนั้นนะคะ เด็กๆอย่าลืมคัดรอยประตัวนี้ด้วยนะคะ ข้างในจะมีจุดจุดประนะคะ ให้เด็กคัดตาม ตามลูกศรที่ให้นะคะ เด็กๆจะได้ฝึกการเขียนการคัดที่ถูกต้องค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ด้านหลังลูกด้านหลังตัวเต่าตรงข้างหลังนี้นะคะ ให้นักเรียนระบายสีวาดรูประบายสีภาพ อย่างเช่น ต่อเต่าเด็กๆก็วาดรูปเต่ามาต่อท้ายแบบนี้นะคะ วาดเต่าอย่างไรก็ได้ตามจินตนาการของนักเรียนนะคะแล้วก็วาดรูปอย่างเช่นพยัญชนะถอถุงก็วาดรูปถุงมาแบบนี้นะคะ เด็กๆจะใช้วิธีการ วาดรูปต่างหากแล้วก็ตัดแปะมาติดข้างหลังก็ได้นะคะ อย่างเช่นเด็กๆวาดรูปเต่าต่างหากแล้วก็ระบายสีให้สวยงามแล้วก็มาช่วยกันตัดแปะกับคุณแม่นะคะเอามาติดตรงข้างหลังนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ความสะดวกของนักเรียนนะคะ เต่าของนักเรียนเป็นจะเป็นแบบไหนก็ได้ตามจินตนาการของนักเรียนนะคะทำไปจนถึงฮอนกฮูกในหน้าสุดท้ายนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย